สวัสดีค่ะ ก็จะมาขอทำแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาทำปีศาจปราสาทนะคะเรามาเริ่มด้วยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นสีเหลือง วางลงไปเลย สีเขียว และสีน้ำตาลค่ะ จะมีขาวกับน้ำเงินแต่เราไม่ใช้ทำแฮมเบอร์เกอร์มาดูกันเลยค่ะนี่ค่ะชีส ต่อไปค่ะแฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปเป็นไฟราย มาเริ่มทำเลยค่ะ อ่ะ มี จาน ของแฮมเบอร์เกอร์เอาเก็บไว้ก่อนนะ นี่มีแบบแฮมเบอร์เกอร์ให้ดูด้วย แต่เขาคิดตรงแม่สีแดงนะ อันนี้ก็จะเป็นที่รองเลย มาเริ่มทำเลย ทำเฟรนช์ฟรายก่อนละกันนะคะ เก็บมาไปเป็นกำเลย ทำแบบนี้ให้มันเป็นแบบนี้ ถอดเฟรนช์ฟราย กดให้มันดับบล็อกเป็นแบบค่ะบล็อกพื้นเลย แน่ได้เสียงใช่ไหมคะ เอาเลยค่อยๆค่ะ ถอดออกมาเนี่ย ก็ได้ เป็นไฟรายแล้ว สามชิ้นแล้วก็ค่อยๆ ถอดแบบนี้ได้หนึ่งอันละ อีกสอง มาดูอีกที่เราทำแล้ว นี่ที่เราทำแล้วนะคะกินได้ กินไม่ได้หรอกแก